สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในวันพุธที่ 12 ก็ไม่ได้อัดให้หลายวันแล้ว วันนี้ก็เลย โอเค ไหนๆก็ถือโอกาสว่าวันนี้เป็นวันชาติฟิลิปปินส์ ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวก่อน เช็คก่อน ดูการ์ดอีกรอบหนึ่งไม่ชัวร์ <laughs> ใช่นะคะ วันนี้เป็นวันชาติของฟิลิปปินส์ครบรอบประกาศอิสรภาพ 126 ปีของความเป็นชาติฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็เป็นวันครบรอบ 75 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์ คิดว่าน่าจะแปลถูกนะแพลไม่แน่ใจมันเป็นภาษาอังกฤษ ก็วันนี้เราจะไปที่งานกันนะ เพิ่งกลับมาอาบน้ำอะไรเสร็จนะคะ เนี่ยหลังจากอาบน้ำเสร็จแพลจะหน้าแดงเพราะแพลเป็นคนชอบอาบน้ำร้อน แล้วพอมันร้อนเกินไปปุ๊บหน้าก็จะแดง ส่งผลต่อการแต่งหน้ามากๆเพราะแพลไม่รู้ว่าแพลปัด blush on ไปแล้วหรือยัง หมายถึงว่าแบบเฮ้ยปัดเยอะไปไหมอะไรเงี้ย งานก็จะจัดที่โรงแรมแคมปินสกี้ ที่เดิม ที่เราเพิ่งไปมาตอนงานแต่งเพื่อนนะคะ ความจริงก็เป็นวันที่ขี้เกียจอีกวันหนึ่งนะ แต่ก็ต้องไป ช่วงนี้แพลไมเกรนขึ้นด้วยแบบว่า แพลคิดว่าแพลน่าจะกินพวก สารให้ความหวานแทนน้ำตาลน่ะ แพลกินพวกน้ำอัดลมแล้วแพลก็เปลี่ยนไปเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลพวกน้ำอัดลมที่มัน 0% นะคะ เพราะว่าแพลอยากจะลดน้ำตาลใช่ไหม แต่พอกินแล้วอ่ะ มันทำให้แพลปวดหัว ตอนแรกแพลก็ยังไม่รู้ตัวหรอกว่าแพลปวดหัวเพราะมัน แพลก็เลยไป search อ่านว่ามันแบบมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย พอไป search อ่านแล้วเขาก็บอกว่า ใช่บางคนนะมันจะมีผลทำให้แบบปวดหัวได้ ถ้าสมมติว่ากินเข้าไปแบบเยอะ แต่แพลก็ไม่ได้กินเยอะนะ แพลก็กินวันละกระป๋องเดียวเองอะหรือมันเยอะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแพลภูมิตกหรือเปล่าช่วงนี้ผื่นแพลขึ้นง่ายมากเลยแบบนิดหน่อยก็ผดขึ้นผดขึ้น แล้วก็ ช่วงนี้รู้สึกว่ามันหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ ก็เลยโอเค สัญญากับตัวเองแล้วว่าถ้ากินก็กินแบบมีน้ำตาลก็ได้ เพราะมันปวดหัวมันปวดแบบ ตึงไปหมดเลยแบบไม่อยากทำอะไรแล้ววันนี้อะไรเงี้ย พอหน้าแดงจากความร้อนอยู่แล้วก็ ปัดไปก็ดูไม่ออกว่ามันแดงแค่ไหนแล้ว พอไม่ได้แต่งหน้านานๆก็จะเริ่มแบบเก๊ๆกังๆ เอ๊ะทำอะไรต่อดีนะ พอไม่ได้แต่งหน้าบ่อย skill การแต่งหน้าก็จะช้าลงเรื่อยๆ ว่าแบบเอ้ยแต่งอันนี้ว้าวปากกาไอ้ ไฮไลท์หักสงสัยจิ้มแรงไป อะไรต่ออะไรต่อดี ความจริงในการ์ดเชิญวันนี้มันก็เขียนไว้3ธีมนะคะ ธีมแรกก็จะเป็นชุดประจำชาติ แพลก็แบบคิดในใจชุดประจำชาติยังไงอะให้แบบ แพลใส่สบายไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่มั้ง อาจจะเป็นชุดแบบชุดผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยเปล่าคิดว่าอย่างนั้นอ่ะแล้วชุดที่สองก็จะเป็นชุดสูทอือฮึ ชุดสุดท้ายก็คือจะเป็นชุดเครื่องแบบนะคะแพลก็เลยเลือกชุดสูทแล้วกันง่ายๆดีนี้เราก็จะไปกันในลุคแบบ ไม่หนักมากไปแบบไปร่วมงาน กินข้าวทักทายแล้วก็กลับ เพราะว่าเราปวดหัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จะใส่คอนแทคไปดีไหมไม่ต้องหรอกเนาะ ไม่ใช่งานแบบ ไม่ใช่งาน จะว่าไม่รื่นเริงก็ไม่ใช่อ่ะ ค่อยใส่ไปแบบงานที่มันต้องแต่งตัวจัดๆดีกว่า อันนี้ก็แบบ อ๋ออ๋อ อันนี้ก็แบบเป็นทางการไปหน่อย สุภาพสุภาพดูเป็นผู้ใหญ่ตะกี้ถามน้องเจนะคะน้องที่ทำงานที่จะไปด้วย น้องก็บอกน้องก็บอกว่าน้องใส่ blazer คลุมไปตัวเดียว ก็โอเคแล้วก็ผมที่ไมค์ดัดให้ก็คือ work มากเลยนะคะอันนี้ นี่ยังไม่แห้งเลยเนี่ยนี่ยังเปียกเลยเห็นไหมมันยังแบบโค้งๆอยู่เลย พอเดี๋ยวเป่าแล้วมันก็จะเซ็ตขึ้นไปอีก ถือว่าผ่าน ทำอะไรอีกขนตานิดนึง หลังๆมาติดแบบติดนิสัยติดขนตา เมื่อก่อนนี่ไม่ค่อยติดนะขี้เกียจ แต่พอกลับมาติดแล้วก็ ติดหน่อยก็ได้ มันก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราบอก plan ก่อนวันนี้เรามี งานกับฟิลิปปินส์ใช่ไหมวันพุธ วันพฤหัสเนี่ยคิดว่าน่าจะหยุดคิดว่าไม่น่ามีอะไรหรืออาจจะมียังไม่แน่ใจคือวันพฤหัสเนี่ยความจริงมีไปทานข้าวกับ เพื่อนๆในฝ่าย เพื่อนเพื่อนร่วมงานนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบจะเมาอะไรกันแล้วมันจะถ่ายได้หรือเปล่าก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ถ่ายวันนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะอึดอัดกันเปล่าๆแต่ว่า วันศุกร์มีงานแต่งเพื่อนอันเนี้ยถ่ายแน่ๆ งานแต่งเพื่อนสนิท และแพรวไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวอ่ะพี่ๆก็รู้แล้วนี่ที่ตอนนั้นแพรวได้ชุดมาไงชุดสีเขียวๆเนี่ยแหละเราจะใส่วันศุกร์นี้ เพื่อนแต่งวันศุกร์นี้แล้ววันเสาร์ยังไม่แน่ใจ plan นะคะเอ้ยความจริงพรุ่งนี้มีนั่นด้วยนี่นะ พรุ่งนี้มีไปลิฟต์ขนตาด้วย คือแพรวเป็นคนขนตา คนขนตาปกติเขาก็จะแบบขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหมของแพรวมันทิ่มลงมาอย่างเงี้ย แพรวก็เลยแบบเคยไปลิฟต์ขนตาครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่ามัน work คือมันทำให้ ขนตาอย่างนี้เป็นคนธรรมดา แล้วมันแต่งหน้าง่ายมากแพรวก็เลย รอบนี้แพรวไปเจอโปรลดราคามาแพรวก็เลยไปลิฟต์ขนตาพรุ่งนี้หลังเลิกงาน พอลิฟขนตาแล้วก็ไม่ต้องติดขนตาไปแบบสักพักหนึ่งอะ มันเหมือนการดัดขนตาจนกว่ามันจะ หายแต่แพลคิดว่ามันไม่ได้อยู่ถาวรนะมันก็เหมือนกับว่าค่อยๆค่อยๆลงมาเป็นเหมือนเดิมแต่มันก็แต่งหน้าขึ้นไปประมาณ3 เดือน ใครไม่เคยไปลองดูก็ได้นะคะเอ้ยตะกี้พูดถึงวันไหนนะตะกี้พูดถึงวันเสาร์ใช่ไหม วันเสาร์ยังไม่แน่ใจว่ามี plan อะไรแต่วันอาทิตย์เนี่ยนัดกับทอใหม่ไว้จะพาเขาไป สวนสนุกความจริงมันเป็นของ Fun Planet แต่แพลคิดว่าเขาตั้งชื่อเป็นจอยลดาหรือจอยอะไรสักอย่างนึงแพลลืมก็จะพาน้องไปที่ ห้างเปิดใหม่อ่ะเซ็นทรัลมันไม่ใช่เวสเกตไม่ใช่อีสต์วิวเวสต์วิว เซ็นทรัลเวสต์วิวมั้งแพลก็ไม่เคยไปเนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะไปกับทอใหม่ครั้งแรกนะคะเพราะว่าตรงนั้นเขาเปิด สวนสนุก ในห้างใหม่จำที่แพลเคยเล่าได้ไหมว่าคุณย่า สมัยคุณย่าเนี่ยจะแตกออกเป็น4คนเพราะ กงเนี่ยมีลูกสาว4คนใช่ไหมคะคนแรกก็คือแม่ของท่านเลวัต คนที่2เนี่ยก็คือแม่ของพ่อแพลวก็คือคุณย่าของแพลวคนที่3เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านของคนที่3กัน คนที่3ก็ ทางสายบ้านคนที่3เขาก็จะทำแบบสวนสนุกในห้างเคยเห็นใช่ไหมคะ Fun Planet Joyliday คิดว่าใช่ชื่อนี้นะ งานเปิดแพลวก็ไม่ได้ไปแพลวติดอะไรสักอย่างไปเป่าผมกันก่อน มา ตอนนี้ก็ เปลี่ยนชุดแล้วเป่าผมแล้วนะคะ อุ้ยหัวยังไม่แห้งเลย ไม่เป็นไร นี่คือเทคนิคให้ลอนมันอยู่นานของแพลวก็คือ หมุนไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำก็หมุนทิ้งไว้ ความจริงใช้ได้กับผมปกติด้วยนะแบบไม่ต้องดัดก็ได้อะ หมุนหมุนหมุนไปเถอะขาดอะไรเนี่ยหน้าฉันอ๋อปัดแก้มยังไม่เสร็จเขาถึงงานกันหมดแล้วมั้งเนี่ย แต่ไม่เป็นไรบ้านเราใกล้ นั่งวินไป20 บาทถึงแล้ว หลังจากปัดแก้มเสร็จก็จะเป็นลิปแล้วแหละ ลิปวันนี้จะ ต้องโตนิดนึงโตนิดนึงที่ไม่ได้หมายความว่าแดงแต่ก็ไม่ได้ชมพูคติของเราคือ แต่งเกินได้แต่อย่าแต่ง drop กว่างาน มันจะเหมือนไม่ให้เกียรติไม่มีใครว่าเราหรอกถ้าเราจะแต่งตัวดูดีไปงานเขา แต่เขาอาจจะนิดนึงถ้าแบบเราแต่งตัวแบบอะไรไปก็ไม่รู้ มันจะเหมือนกับการไม่ให้เกียรติเจ้าของงานโอเคจะเสร็จแล้วค่ะและก็เสร็จแล้ว เหลืออะไรอ่ะต่างหูเหรอ ต่างหูก็อันนี้แหละแล้วก็จะต้องมีกระเป๋าไหมอ่ะสูทมีกระเป๋าหรือเปล่า สูทไม่มีกระเป๋าอ่ะ ใส่ก็บ่อยนะแต่ปกติพกกระเป๋าไง แหน่ ได้อยู่ วันนี้ไปเป็น officer แพลวกัน เท่ไหม เท่ดิ เรามันเท่ทุกวันอยู่แล้วไปไปเดี๋ยวสาย ไปกันเถอะ อุ้ยทำไมมืดจัง ไป ตอนนี้เรากำลังไป เราเลือกการเดินทางเป็นวินนะคะ เพราะว่าวินเนี่ย ไม่ถึง 5 นาทีอะแปลว่า 3 นาทีถึงละ เพราะว่าของเราใกล้มาก แต่ถ้าเอารถไปเนี่ยมันจะเสียเวลารถติดตรงแยก เพราะฉะนั้น แล้วก็ตอนนี้เพื่อนร่วมงานของเราถึงแล้วนะคะ แพลก็เลยคิดว่าแพลเลือกที่จะนั่งวินไปละกัน เดี๋ยวก็รวบผมนิดเดียว ไปถึงนู่นหัวก็คงยังไม่ฟูเท่าไหร่ ช่วงนี้นอนก็ไม่พออ๋อลืมรถเข็นลงมาละ อุตส่าห์จะเอารถเข็นลงมาทิ้งไว้ข้างล่าง แพลสั่งของเข้าห้องมานะคะ ตอนนี้กองอยู่ข้างล่าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลงมาเอาก็ได้ เหนื่อย ชีวิตช่วงนี้เหนื่อยมากๆ
Nagkembot pala siya ng kembot. Sabi hindi pala army din. Ako yung kala,
<laughs>
ako yung kalaban nila.
ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ แพลก็งงอยู่ว่าทำไมช่วงนี้คือแบบ นิดเดียวเหนื่อยนิดเดียวเหนื่อยไม่ใช่ช่วงนี้ดิแบบวันสองวันนี้อ๋อแพลเพิ่งไปบริจาคเลือดมา แพลก็ว่าทำไมมันแบบเพลียจังเลยเนี่ยแค่คือขากลับเนี่ยแพลเดินจากแคมปินสกี้ใช่ไหมคะเดินเข้าพารากอนจะไปซื้อโดนัทให้น้องชายแต่ว่าหมด อ่ะก็เลยเดิน มันก็เหมือนเดินผ่าพารากอนมาเพื่อที่จะมาขึ้นรถตรงด้านหน้าพารากอน เนี่ยแล้วพอนั่งรถถึงห้องแพรรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไปงานแค่นี้มันถึงเหนื่อยจังเลย คิดไปคิดมาอ๋อเพิ่งไปบริจาคเลือดมา ก็ว่าทำไมเพลียจังเลยแบบนิดนึงเหนื่อยนิดนึงเหนื่อยโอเครู้สาเหตุแล้ว ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกตินะคะสักอาทิตย์เดียวมันก็หาย นี่แพลเป็นแบบเป็นขาบริจาคเลือดตอนนี้แพลบริจาคไปทั้งหมด 21 ครั้งแล้วนะคะก็ ตั้งเป้าไว้ว่าอยากให้ได้ประมาณ100ครั้ง แต่ความจริงอ่ะมันก็แบบทุก3เดือน4เดือนแพลก็บริจาค100ครั้งถึงไหมเดี๋ยวต้องไปนั่งคูณก่อนว่าชีวิตนี้ถึงไหม100ครั้ง แต่คิดว่าน่าจะถึงตะกี้ไปงานก็ไม่มีอะไรนะคะก็เจอแต่แบบ คนเดิมๆที่เราเคยประสานงานด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนไปแบบไป celebrate วันชาติฟิลิปปินส์ แล้วก็มีงานโชว์งานแสดงอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจมากตื่นตาตื่นใจมากสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรนอกเหนือหรือมากไปเกินกว่านี้ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายให้ดูไหมแต่ว่าวันศุกร์ชัวร์ๆวันศุกร์มีชัวร์ๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้แพรขอเอาคลิปเนี่ย ไปลงไปตัดให้พี่ๆและน่าจะอัพให้คืนนี้เลยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขออนุญาตไปพักก่อนเหนื่อยมาก บ๊ายบายค่ะ